สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคน ผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาอยู่ด้วยกันในเบรกที่ 2 แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงลูกทุ่งอัปเดตนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยด้วยสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีข่าวคราวนี่ค่ะก็รวมไปถึงข่าวสารของศิลปินวงการลูกทุ่งนะคะที่จะนำมาอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในวงการลูกทุ่งกันบ้าง หรือรวมไปถึงศิลปินท่านไหนนี่นะคะกำลังทำอะไรอยู่บ้างแต่ว่าวันนี้นะข่าวแรกเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับสาวนุชวิลาวันอาสยามกันนิดนึงค่ะที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารับพระราชทานเนี่ยปริญญาบัตรเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะสำหรับสาวนุชวิลาวันอาสยามเจ้าของซิงเกิลเพลงล่าสุดที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตหลายๆคลื่นวิทยุนะคะเรียกได้ว่าเปิดเพลงของเธอเนี่ยกันบ่อยมากๆเลยทีเดียวสำหรับเพลงหัวใจพิการนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นี่นะคะได้รับพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตค่ะสาขานาฏกรรมไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนี้นะคะในวันที่รับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยนะคะยังได้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนพ้องศิลปินนะคะในค่ายอาสยามเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนั่นเองค่ะเรียกว่าทางรายการคุยข่าวบันเทิงของเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะมาต่อกันข่าวที่2เลยนะคะสำหรับสาวคนนี้เลยสาวโยโสระยาของเรานั่นเองค่ะศิลปินสาวสวยจากค่ายรถไฟดนตรีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตอนนี้เนี่ยได้ส่งซิงเกิลเพลงที่เรียกได้ว่าหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลไปแล้วเนี่ยนะจะบอกว่าเอาใจสำหรับแฟนเพลงเนี่ยไปครองเลยทีเดียวนั่นเองสำหรับเพลงนี้เลยฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนนั่นเองค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเพลงนี้นะคะเป็นผลงานเพลงที่สร้างชื่อให้กับสาวโยโสระยาและให้ติดกลุ่มเนี่ยนะคะอยู่ในกลุ่มลูกทุ่งหญิงนี่นะคะแถวหน้าเนี่ยอย่างรวดเร็วหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลนี้ออกไปนั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปถึงนี่นะคะไหนๆซิงเกิลแรกเนี่ยก็สร้างกระแสแล้วก็สร้างการตอบรับเนี่ยได้ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางต้นสังกัดอย่างค่ายรถไฟดนตรีเนี่ยก็ได้เอาใจแฟนเพลงของสาวโยกันนิดนึงด้วยการส่งอีกหนึ่งซิงเกิลนี่นะคะสำหรับเพลงสวรรค์ครึ่งทางค่ะแล้วที่สำคัญเพลงนี้นะคะก็เป็นเหมือนตามความคาดหมายเลยพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยแฟนเพลงนี่นะก็ยังให้การตอบรับดีเช่นเคยเลยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเร็วๆนี้เนี่ยรับรองว่าได้ดู MV เพลงนี้แน่นอนสำหรับเพลงสวรรค์ครึ่งทางค่ะจากสาวโยโสระยานั่นเองค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวเลยดีกว่านะคะสำหรับนี่เลยสาวคนนี้เลยน้ำกนกวันค่ะที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยได้ฉาย
ฮัลโหล ใช่ค่ะ จริงเหรอคะ พ่อแม่ หนูจะไปเป็นนักร้องอยู่กรุงเทพเด้อ
จากถิ่น ดินแดนโคราชบ้านเองก้าวสู่ถนนนักเพลงขับกล่อมบรรเลงแฟนเพลงด้วยใจ ต้องลาโคราชน้ำตาไหลหยาดจำต้องจากไกล นักร้องสาวเมืองบัวใหญ่ขอไหว้ย่าโม ให้พรลูกทีบากบัน ฝ่าฟันเส้นทางขวากน้ำลูกนี้จะพยายามจะก้าวเดินตามคุณงามความดี ต้องลาพ่อแม่สองท่านเท่าแก่ลงไป ทุกที อยากให้อยู่ดีกินดีลูกสาวคนนี้ขอโทษ แทนคุณ สองมือพนม ก้มกราบย่าโมโคราชตั้งใจเด็ดขาดขออำนาจย่าโมคำจุน ให้ลูกได้ดีขอให้มีแฟนเพลงเกื้อหนุน ไปไหน ได้รับไออุ่นจะขอบพระคุณแฟนเพลงทั่วฟ้า เหน็ดเหนื่อยเพียงใดหัวใจไม่ถอย พ่อแม่พี่น้องจงคอยสวรรค์เลิศลอยจะไขว่คว้า มา ขอเพียงโอกาสความหวังฝันวาดผงาดก้องฟ้า ไม่นานจะย้อนคืนมาเอาชัยชนะฝากพ่อและแม่
ฮัลโหลน้ำ พ่ออยู่โรงพยาบาลเด้อตอนเนี้ยพ่ออยู่ที่โรงงานนะพอดีทำงานแล้วก็ล้มเลย
ต้องลาพ่อแม่สองท่านเท่าแก่ลงไป ทุกที อยากให้อยู่ดีกินดี ลูกสาวคนนี้ขอโทษ แทนคุณ
ฮัลโหลแม่ พรุ่งนี้หนูจะไปหาแม่เด้อ หนูจะไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับพ่อ หนูไม่เป็นแล้วนักร้องอะ
หนูน้ำหนูไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอก พ่อไม่เป็นไรหรอก พ่อหายแล้ว หนูทำหน้าที่ของหนูให้ดีก็พอแล้ว พอหนู ประสบผลสำเร็จพ่อแม่ก็ภูมิใจ
สองมือพนม ก้มกราบย่าโมโคราชตั้งใจเด็ดขาดขออำนาจย่าโมคำจุน ให้ลูกได้ดีขอให้มีแฟนเพลงเกื้อหนุน ไปไหน ได้รับไออุ่นจะขอบพระคุณแฟนเพลงทั่วฟ้า เหน็ดเหนื่อยเพียงใดหัวใจไม่ถอย พ่อแม่พี่น้องจงคอยสวรรค์เลิศลอยจะไขว่คว้า มา ขอเพียงโอกาสความหวังฝันวาดผงาดก้องฟ้า ไม่นานจะย้อนคืนมาเอาชัยชนะฝากพ่อและแม่